ย้อนเส้นทางความรักโบก๊อตหลังปิดฉากรักสิบปี สำหรับอดีตคู่รักอย่างพระเอกหนุ่มก๊อตจิรายุ กับนักแสดงสาวสวยโบเบญจวรรณปิดฉากรักสิบปีไปอย่างน่าเสียดายเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าล่าสุดโบได้ออกมายอมรับแล้วว่าเธอนั้นได้เลิกรากันแล้วกับก๊อตทั้งๆที่โบเองก็ยังรักก๊อตอยู่ ซึ่งก็ทำเอาแฟนๆแห่ส่งกำลังใจให้อย่างล้นหลามเลย ซึ่งวันนี้เราก็จะพาทุกคนไปย้อนเส้นทางความรักของโบก๊อตหลังปิดฉากรักสิบปี บอกเลยค่ะว่าทั้งคู่นั้นผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะมากจริงๆ หากย้อนเส้นทางความรักหวานของโบก๊อตจุดเริ่มต้นมาจากการที่ก๊อตนั้นเป็นแฟนคลับของโบ ได้กดติดตาม ไอ จี จนกระทั่งอยากทำความรู้จักมากขึ้น จึงได้ขอให้น้องคนสนิทขอเบอร์โทรให้ จนกระทั่งได้สานสัมพันธ์ และได้มาเล่นละครคู่กัน ซึ่งความรักของทั้งคู่นั้นก็ได้เริ่มก่อตัวขึ้นเรื่อยๆ จนก๊อตเป็นฝ่ายสารภาพรักและขอโบเป็นแฟนในที่สุด ซึ่งวันนั้นโบตกใจมาก เพราะไม่คิดว่าก๊อตจะพูดตรงขนาดนี้ แต่ประทับใจมาก เพราะก๊อตเป็นคนที่แสดงออกในเรื่องของความรู้สึกที่ชัดเจนมากๆ จากนั้นมาทั้งคู่ก็สาดโมเมนต์ความหวานออกมาแบบไม่มีแผ่วเลยค่ะ จนคนโสดนี่อิจฉาตาร้อนกันสุดๆ แม้ว่าที่ผ่านมาจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้าง แต่ว่าก็สามารถปรับจูนกันได้ เพราะว่าการทะเลาะกันถือเป็นเรื่องปกติของคู่รัก แต่ว่าสุดท้ายแล้วความรักของโบก๊อตก็ปิดฉากอยู่ที่สิบปีค่ะ แต่แฟนๆก็ยังแอบหวังให้กลับมารักกันเหมือนเดิม สู้ๆนะคะ